ครับและแน่นอนนะครับหลังจากที่ตึกสตง.ที่กำลังสร้างในกรุงเทพมหานครเนี่ยพังถล่มลงมาก็มีเรื่องร้องเรียนให้มีการตรวจสอบโครงการสร้างของสำนักงานสตง.ในต่างจังหวัดด้วยเหมือนกันนะครับที่พบปัญหาการก่อสร้างล่าช้าแล้วก็อาคารเนี่ยใช้การไม่ได้ขณะที่ทางโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดภูเก็ตครับเข้าไปตรวจสอบอาคารหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับหนึ่งในโครงการที่บริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 ร่วมดำเนินการนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบสิ่งผิดปกติครับ อาคารหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตสูง 7 ชั้นครับหนึ่งในโครงการที่มีบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 ประเทศไทยจำกัดร่วมก่อสร้างจนทำให้เกิดความกังวลด้านความปลอดภัยนะครับล่าสุดครับโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดภูเก็ตและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับโดยวิศวกรคุมอาคารคุมงานอาคารของมหาวิทยาลัยให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าอาคารนี้เนี่ยเริ่มก่อสร้างในปี 2563 นะครับแล้วก็ส่งมอบเมื่อปี 2567 ครับมีหน่วยงานกลางของกรมโยธาธิการเป็นผู้ตรวจสอบมาตรฐานของเหล็กและคอนกรีตที่นำมาใช้ส่วนเรื่องการก่อสร้างก็ยอมรับนะครับว่ามีปัญหาบ้างโดยเฉพาะเรื่องสภาพคล่องที่พบว่าทางบริษัทมีปัญหาในช่วงโควิด -19 จึงทำให้การก่อสร้างเนี่ยล่าช้าซึ่งก็ได้มีการสั่งปรับแล้วก็จ่ายค่าปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวก็ได้เข้าไปตรวจสอบอาคารที่มีความเสี่ยงแล้วก็ไม่พบความผิดปกติครับ
ให้ตรวจอาคารมา ตอนนี้ก็ 40 กว่าอาคารละเมื่อเช้าก็ไปโรงพยาบาลมาที่เป็นอาคารสูง โชคดีที่ภูเก็ตอาคารสูงไม่ค่อยเยอะ เพราะมันโดนคุมเรื่องกฎหมายผังเมืองอยู่ แต่ก็ต้องตรวจรายละเอียดแต่เท่าที่ดูตอนนี้ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีผลกระทบเท่าไหร่โครงสร้างทุกอย่างปกติ แต่ว่าเพื่อความอุ่นใจนะก็ต้องมาดู
อีกหนึ่งโครงการที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ที่อยู่ในจำนวน 29 โครงการของบริษัท China Railway Number 10 ประเทศไทยเนี่ยนะคะก็คือโครงการที่พักผู้โดยสารท่าอากาศยานนราธิวาสมูลค่า 639 ล้านบาท เป็นโครงการที่กระทรวงคมนาคมเตรียมยกเลิกสัญญาค่ะและขึ้นบัญชีแบ็คลิสต์ผู้รับเหมาซึ่งมีบริษัทนี้แหละเป็นผู้ที่ร่วมดำเนินการ สาเหตุที่จะต้องแบ็คลิสต์เนื่องจากว่าการดำเนินการเนี่ยล่าช้ากว่า60%ค่ะล่าสุดก็พบว่าคนงานก่อสร้างเนี่ยก็ยังทำงานตามปกติอีกด้วยค่ะ